โชว์ skill น้องฟางดูดิมีอุ้ยควันควันควันร้อนปะเนี่ย นี่ไงควัน มันกำลังต้มอยู่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหม้อไฟเกาหลีแบบน้ำดำนะ เขาก็จะมีอันนี้ให้นะ
ว่า
เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู
อื ม
ช้อนสีดำหนึ่งอัน มาม่า
อืม
อันนี้มันเป็นช้อน
แล้วก็ซองให้ความร้อน
แล้วโรตารี่นี่แค่ไหนครับเนี่ย
อันนี้ก็ดำๆ อันนี้เป็นเครื่องปรุงครับ อันดับแรกเลยพี่ชอน พี่ชอนแกะ แกะอันนี้ แกะมาม่าเขามีซ่อมให้ด้วย
อ๋อมีชุดบรรจุ
แกะมาม่าแล้ววางนี่
ชุดชุดชุดบรรจุคืออะไรครับ
ได้ไหมอ่ะ
ถึงงั้นก็ไปไปด้วยนี้เหรอ
เดี๋ยวกูแกะอันนี้ให้ ถุงทำความร้อน
เทอันนั้นหนู
ผมงงชุดฟิลชุดฟิลคืออะไรครับเนี่ยอ่าอ่า
โอเคเทไปเลย ถุงความความร้อนจะเอาไว้ด้านล่างนะ
ทำไมถึงคันทำความร้อนทำไมต้องเอาไว้ล่างล่างด้วย
อ่า
เพราะว่ามันจะได้เดือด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 อยู่ข้างล่างไง
อ่า
เหมือนนึ่ง
เหมือนเหมือนไดไออะ
ผม
ใช่ใช่
อันเนี้ยคืออีกเจ้าหนึ่งก็เสนอมาสามแสน
แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะครับแกะ
เหมือนไดไอ
สามเหมือนกันมือหนึ่ง
ฟูขึ้นมาเป็นแบบคน
ควันใช่ใช่ใช่เทแล้วนะ เทแล้วนะ
มันจะเทเอง
อ่าน้องชอนเท
แสดงว่าไอตัวรีโมทที่เราคุยกันเนี่ยมันจะไม่
อ่า
ก็ใส่น้ำด้านล่างครับ
แต่น้ำได้ยัง
ใส่น้ำได้แล้วโกอูใส่ให้น้องชอนโกอูยกนี่ให้น้องชอนใส่น้ำพอโกอูบอกพอน้องชอนก็ เอ๊ะ ต้องใส่น้ำข้างบนก่อน
แต่มันก็จะแบบมีเบี้ยวบ้างอะไรบ้างครับ
เทอีกหรือเปล่า
เทอีกครับ เอาให้ท่วมบะหมี่เลยครับ หมดเลย พอแล้ว ทีนี้โกอูจะยกน้องชอนเทเข้าไป
อินเด็กคืออะไรครับ
เทเข้าไป พอกูบอกพอก็พอนะ เท เทอีก เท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 
อืม
ทีนี้ก็อูจะวางนะครับแล้วเดี๋ยวเรารอดูกันเขาบอกว่ามัน
อืม แล้ว แล้วอันเนี้ยคือ
สิบห้านาทีนะ
เรามันมันสิ้นมัน
รอลุ้น
เคยเอามา
ได้ยินเสียงโคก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 ขักโคกขักโคกขักควักควัก
ใช่
มันกำลัง เอ้ย เฮ้ย ควัน ควันเริ่มออกแล้วน้องชอนเห็นปะ
ประมาณเท่าไหร่
นิดนิด
สามแสนอยู่ไหมครับเนี่ย
ดูดิ
โรตารี่แบบ
แต่มันไม่เห็นนะ
บวกฝา บวก
อ้าวหอและ
อุ้ยอย่าไปจับเดี๋ยวมันลวกมือนะ
ใช่
น้องฟางดูดิมีอุ้ยควันควันควันร้อนปะเนี่ย ร้อนเปล่า
ใจใจอะไร
อุ้ยอุ้ย
ตกใจอะไร
อ๋อยนี่ไงควัน มันกำลังต้มอยู่ อันนี้เป็นหม้อไฟเกาหลีนะครับ
ใหญ่ไหมครับเนี่ยคือ
เห็นควันไหมคะเพื่อนๆ ควันมาแล้วเด้อ ก็คือเป็นที่ให้ความร้อนนะครับ ต้องปิดฝาก่อนเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวมันไม่ร้อน ปิดก่อนเดี๋ยวมันจะได้เดือดปุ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 ดครับ มันกำลังปุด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 อย่างเงี้ย
คือผมก็จะให้เขาอะ
นี่นะครับควันครับ แต่ก็ยังไม่เยอะมากนะครับ
มาประจำที่
ออกมาแล้วไม่มีควันอีกเลยเหรอ
ควันก็จะฟอด พอมันเดือดมันก็จะควันเยอะกว่านี้อีกนะ
อืม
เดี๋ยวต้องรอมันเดือด แป๊บหนึ่งเอ้ยเห็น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 โอเคเฮ้ยนี่ก็เริ่มเยอะแล้วเอ้ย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 เยอะอยู่เยอะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่องก่อนส่องส่องโอ้ยหูสุกแล้ว เดี๋ยวก็อูเอาช้อนมาลองดูก่อน น้องช้อนหยิบช้อนมาลองดิ น้องช้อนหยิบซ่อมให้หมามานะครับ ให้หมามาเป่าแล้วก็ให้น้องช้อนลองชิมหนังคำดิว่าอร่อยเปล่า
หอม อือหือเป่าแล้วก็ละมั่ง
เดี๋ยวจะให้พี่ชอนมาลองชิมนะครับ อือหื
กัดกัดเออ
อ
เอออย่าดึงมาหมดกัด
โอ้ยอ่า โชว์ skill โชว์ skill อ่า
อืมอืม
ห่วย
ถ่ายไว้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะคะ เพราะว่าปกติก็คือไม่ได้กินข้าวง่ายขนาดนี้นะครับ ทานได้เท่านี้นะครับ พี่ชอน ขอลาไปก่อนนะวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ สวัสดีครับ